ตอนที่เกิด การระบาดของเชื้อโควิด พวกนักวิชาการนะที่ประเทศอังกฤษนี่นะเขาใช้หลักวิชาการระบาดวิทยาอะไรมาบริหารจัดการประเทศเลยนะคนติดเชื้อปล่อยให้ติดไปแล้วก็หาย 80 ปกป้องคนสูงอายุกลุ่มเปราะบางที่มีโรคประจำตัวให้กันออกไปเลยและที่เหลือก็ติดและคนที่มีอาการรุนแรงจึงจะรับเข้าอยู่โรงพยาบาลคือป่วยแล้วโทรศัพท์ไปแล้วเขาไม่ให้มาโรงพยาบาล เยอะ คือเขาใช้วิชาการแต่มันลืมใช้หัวใจอะ ว่าคนเวลามันไม่สบายมันต้องการการดูแลการรักษาพยาบาลแต่ของประเทศไทยเนี่ยต้องหน่วงเพื่อไม่ให้เกินศักยภาพของเราแล้วคนไทยใจดีอะ เป็นห่วงเป็นใยเพราะฉะนั้นจะสังเกตไหมคนไทย เป็นแค่คนที่มีปัจจัยเสี่ยงยังไม่เป็นโรคเลยนะ ก็หาโรงแรมให้อยู่หาที่ให้พักส่งข้าวส่งน้ำ พอป่วยก็ไปกักในโรงพยาบาล ซึ่งโชคดีที่ประเทศไทยเรามันป่วยไม่เกินศักยภาพเพราะเราใช้ระบบหน่วง พอเสร็จแล้ว คนที่อพยพโยกย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดกลับบ้าน เราก็มีกลุ่มอสม.ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นพื้นฐานที่สุดของระบบสาธารณสุขเราเข้าไปดูแล กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สำคัญมากอาจารย์เรียกคนกลุ่มนี้ว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็กของระบบสาธารณสุขไทยเพราะเขาเข้าถึงบ้านเข้าถึงทุกคนและเข้าถึงทุกหย่อมหญ้าอสม.1 คนดูแลบ้าน10 หลัง และคนไทยเขาอยู่เป็นชุมชนลูกหลานกลับมาจากต่างจังหวัดโทรศัพท์ไปบอกอสม.ว่ากลับมาแล้วมาช่วยดูแล ห่วงใย คุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่เสี่ยงภัย ส่งข้าวส่งน้ำอ่ะ ส่งของ ด้วยใจคือคนไทยนี่บริหารจัดการโควิดอาจารย์ว่าออกมาเป็นโมเดลที่มันใช่เลยคือหน่วงการติดเชื้อเสียหายน้อย และความรักความสามัคคีในประเทศมันเหลือ ใจมันมีมันเป็นการระบบที่มันมีหัวใจอยู่ด้วยค่ะ